สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดนะครับข้อสิบสองถึงข้อที่สิบห้าผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสุดทางชีวิตของคนอธรรม พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าคนอธรรมปองร้ายคนชอบธรรมและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขาแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระสรวลต่อคนอธรรมและพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นวันเวลาของเขากำลังมา คนอธรรมชักดาบและโก่งคันธนูเพื่อเอาคนจนและคนขัดสนลงเพื่อสังหารคนที่เดินอย่างเที่ยงธรรมตาของเขาจะเข้าไปในใจของเขาเองและคันธนูของเขาจะหักในพระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเราสังเกตเราได้ศึกษามาก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราควรเพ่งสายตาของเราไปยังพระเจ้าเพ่งสายตาไปที่พระองค์ไม่ใช่เพ่งสายตารอคอยความอธรรมคนอธรรมล่มจมนะครับสายตาของเราควรจะเพ่งไปยังพระเจ้า ถ้าเราเกิดเพ่งสายตาของเราไปยังคนอธรรมเมื่อเขาเจริญเติบโตขึ้นสมบูรณ์พูนสุขมั่งมียิ่งขึ้นเราจะรู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกอิจฉาซึ่งจะส่งผลให้เรานั้นชั่วไปเรื่อยๆดังนั้นเองพระคัมภีร์จึงเตือนเราบอกว่าเมื่อ เราเองนั้นดำเนินชีวิตต้องอยู่บนทางที่ชอบธรรมไม่งั้นเราบอกว่าเราเป็นคนชอบธรรมแต่สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนอธรรมเนื่องจากไปไปโกรธไปอิจฉาคนที่เป็นคนอธรรมเหล่านั้นเข้าและพระคัมภีร์เตือนเราเกี่ยวกับปลายทางของคนที่เป็นคนอธรรมว่า สองประการครับอธิษฐานด้วยกันก่อนข้าแต่พระเจ้าขอโปรดอวยพรข้าหลายจะมีความเข้าใจถึงชีวิตของคนอธรรมและคนชอบธรรมขอพระองค์เจ้าโปรดช่วยเหลือที่ข้าหลายจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คนอธรรมจะเป็นยังไงครับเขาจะได้รับผลสองอย่างด้วยกันอันที่หนึ่งคนชั่วเนี่ยครับได้รับโอกาสเพื่อจะกลับใจใหม่อันที่สองคนชั่วจะถูกลงโทษเมื่อไม่กลับใจสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อที่สิบสองบอกว่าคนอธรรมปองร้ายคนชอบธรรมและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขาจะถามว่าทำไมพระองค์ยังไม่ลงลงโทษเขา ข้อสิบสามยังบอกว่าวันเวลาของเขากำลังมาคำว่ากำลังมานั้นแปลว่ายังมีโอกาสยังมีโอกาสดังนั้นเองถ้าเราอ่านพระคัมภีร์สองเปโตรบทสามข้อเก้าเราจะรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในพระสัญญาของพระองค์ดังที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์อดกลั้นพระทัยไว้ช้านานเพราะพระองค์ไม่ประสงค์ให้ใครพินาศต่อให้ชั่วยังไงก็ตามพระองค์ก็ปรารถนาให้เขากลับใจใหม่นั่นคือความรักของพระเจ้าอันที่หนึ่งเลยครับสุดทางคนอธรรมพระเจ้ายังให้โอกาสครับ นะโจรไม้กางเขนก็ได้โอกาสแล้วก็รับโอกาสนั้นแต่ขณะเดียวกันมีบางคนได้โอกาสแต่ไม่รับโอกาสจากพระเจ้าอันที่สองครับคนชั่วจะต้องถูกลงโทษเมื่อไม่กลับใจเราต้องยอมรับความจริงว่า คนอธรรมก็มีโอกาสได้กลับใจใหม่เหมือนคนโจรไม้กางเขนที่ผมยกตัวอย่างแล้วแต่ขณะเดียวกันก็จะมีคนอธรรมอีกหลายคนที่ไม่ยอมกลับใจใหม่คิดว่าฉันจะต้องเดินแบบนี้ฉันจะต้องเป็นตามทางนี้และสุดท้ายก็ผิดพลาดดังนั้นเองขอพระเจ้าเมตตาเราข้อสิบสี่ สิบห้าได้บอกว่าคนอธรรมเป็นไงครับชอบปองร้ายคนชอบธรรมชักดาบโกงคันธนูเพื่อจะจัดการคนชอบธรรมจัดการคนจนคนขัดสนพระเจ้าจะเกลียดชังมากครับเมื่อเราเองนั้นทำร้ายโดยเฉพาะยิ่ง คนจนคนขัดสนคนที่ไม่มีโอกาสคนที่ไม่มีพลังเพียงพอพระเจ้าจะคอยปกป้องพวกเขาดังนั้นเองอย่าไปแตะต้องเขานะครับอย่าคิดว่าโอ้ยคนประเภทนี้แตะต้องง่ายขอโทษนะครับพระเจ้าจะไม่ยอมเด็ดขาดข้อสิบห้าพระคัมภีร์ว่าดาบของเขาเข้าไปในใจของเขาเอง ทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบอาจจะเจริญขึ้นในสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายก็ต้องรับผิดชอบผลนะพระคัมภีร์บอกว่าคันธนูของเขาจะหักสงครามนะครับถ้าไม่มีธนูแน่นอนเลยครับไม่มีการรบแบบระยะไกลเนี่ยนะครับสงครามพ่ายแพ้แน่และรู้รู้ว่าคนชั่วเหล่านี้ไม่สามารถจะไปได้ไกลเพราะพระเจ้าจะต้องจัดการเขาอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ยังให้โอกาสคนกลับใจใหม่เสมอ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนไม่ดีไม่น่ารักขนาดไหนข้าแต่พระเจ้าและเมื่อพระองค์ให้โอกาสโปรดให้ข้าพหลาย ได้กลับใจ ขอพระองค์เจ้าเมตตาและขอพระองค์เจ้าโปรดใหญ่ข้าหลายมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรม โดยที่ข้าพทั้งหลายไม่ได้ดำเนินชีวิตกระทำตามคำของพระเจ้า พระองค์เจ้าครับข้าหลายรู้ว่าการที่ข้าหลายพูดแต่ปากข้าหลายก็อาจจะพลาดจากพระพรของพระองค์ด้วยขอพระองค์เจ้าโปรดปกป้องข้าทั้งหลายและให้ชีวิตของข้าหลายอยู่ในทางของพระองค์เสมออย่าให้เป็นเหมือนปลายทางของคนอธรรมที่มีแต่พินาศอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนชัยพรครับ